วันเกิดเหตุคือวันที่18 ใช่ค่ะวันที่18ก็คือหนูอะมีงานติดต่อมาให้ไปเปิดเพลงที่ประเทศเพื่อนบ้าน
18 อืม ค่ะ
ใช่แล้วหนูก็ไปเปิดเพลงในนามดีเจ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ไปก็ ไม่มีอะไรตอนแรกก็ขึ้นไปเปิดเพลงปกติเวลาที่หนูเปิดประมาณ 01:20 ถึง 02:00 ค่ะประมาณเนี้ยเวลาประมาณนี้อาจจะ 02:00 เลตๆนิดๆแต่ว่าจำไม่ได้เหมือนกันก็เปิดเพลงปกติ
อืม
แต่ตอนที่เปิดก็มีทางทีมงานเขาก็ชงเหล้าให้แต่แบบบางมากๆแบบว่าแค่แบบเหมือนให้เราได้ดื่มอะไรอย่างเงี้ยหนูก็กินแบบจิบๆแบบจิบมากก็คือแบบว่าไม่ได้กินเมาหรืออะไรเพราะหนูอะถ้าเมาหนูเปิดเพลงไม่ได้
อืม อา
หนูก็แค่จิบๆเฉยๆอะไรเงี้ยหนูก็เปิดเพลงไปพอเปิดเพลงจบปุ๊บหนูก็ลงมาจากเวทีแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นดีเจเหมือนกันเปิดคนสุดท้ายเขาก็เปิดขึ้นไปเปิดแทนหนูใช่ไหมหนูก็ลงมามันก็จะมี ข้างเวทีจะเป็นเหมือนโต๊ะทีมงาน แล้วมันก็จะมีแฟนหนูอยู่ด้วยก็คือเป็นโต๊ะทีมงานหนูก็เดินไปตรงโต๊ะทีมงานหนูก็ไปนั่งฟังเพลงรุ่นพี่เปิดแล้วหนูก็แบบเหมือนคล้ายๆแบบเราจบงานแล้วสำหรับตัวเราเองเราก็แค่แบบอยากจอยอยากแบบไปให้กำลังใจพี่ที่หน้าเวที
อืม อืม
หนูก็เลยเดินออกจากตรงที่เป็นโต๊ะของทีมงานนะคะ
ค่ะ
เดินไปหน้าเวที แค่แป๊บเดียวเองนะเดินไปหน้าเวทีปุ๊บ คนเดียวเลยไม่ได้ไปโต๊ะใครไม่ได้ไปอะไรหนูก็เดินไปหน้าเวทีคนเดียวแล้วก็ไปยืนเต้นอะไรอย่างเงี้ยหน้าเวที แล้วก็มีผู้ชายยื่นแก้วเหล้าให้ จำได้แค่เป็นผู้ชายเพราะว่าหนูจำอะไรไม่ได้เลยแบบแค่
อืม
หน้าตารูปร่างเสื้ออะไรเงี้ยหนูยังจำไม่ได้แต่หนูรู้แค่ว่าเป็นผู้ชายเขาก็ยื่นแก้วให้ แล้ว นาทีนั้นก็คือเหมือนเราเป็นดีเจแล้วเราก็ตอนที่หนูเปิดอะค่ะคนมันจอยคนมันเต้นคนมันสนุกเราก็คิดว่าเอ้ยเขาอาจจะอยากแบบ
อืม อืม
อยากให้เราดื่มแบบว่าอยากจะแบบผูกสัมพันธ์มิตรแบบนู่นนี่นั่นกับเราหนูก็เลยหยิบแก้วมาเพื่อเป็นมารยาทแบบเขาก็ยื่นมาให้ด้วยความไม่คิดอะไรด้วย
อืม
แล้วปกติหนูเป็นคนไม่ได้ดื่มอยู่แล้วแล้วหนูไม่ได้เมาวันนั้นอ่ะหนูก็เลยคิดว่าโอเคนิดหน่อยไม่เป็นไรหนูก็เลยหยิบแก้วมาแล้วก็ดื่มคือภาพสุดท้ายก่อนที่หนูจำอะไรไม่ได้คือภาพที่หนูยก กินเข้าไปใช่แล้วคือหนูจำอะไรไม่ได้แล้ว
ยก คือเรายกที่
เรายกอะแล้วคือใช่
ดื่มคือตอนนั้นน่ะคือเหมือนดื่ม
ใช่คือเขาเอาแก้วให้แต่ว่ารู้แค่เป็นแบบแก้วที่มันเป็นสีน้ำตาลคือมันน่าจะเป็นเหล้า
ก็ อาเป็นเหล้า
แต่ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงไปในนั้นก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
อ๋อ
คือแก้วเดียวอะค่ะพี่ที่เรารู้สึกว่าเรากินเข้าไป
อืม
ไม่ถึง5 นาทีก็คือหนูก็ร่วงลงไปเลยฟุบไปเลย
อืม
คือแฟนหนูอะก่อนที่หนูจะร่วงลงไปเขาเห็นหนูเดินไปหน้าเวที
อืม
เขาบอกว่าคลาดสายตาแค่แป๊บเดียว คลาดแค่แป๊บเดียวเลยเพราะว่าตอนที่เขามองไปหน้าเวทีก็ยังเห็นหนูยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ย พอหันไปอีกทีก็คือแบบว่าหนูแบบหมดสติไปแล้วเขาก็อุ้มมาอยู่ตรง โซฟาที่ทีมงานเขาอยู่กัน
ใครเป็นคนอุ้มเราคะ
ใช่ แฟนหนูเป็นคนอุ้ม
อ๋อโอเค
พออุ้มไปปุ๊บ ตอนนั้นเลือดกำเดาหนูไหลแล้ว หนูไม่มั่นใจว่าเลือดกำเดาไหลเพราะว่าหนูล้มหรือเป็นเพราะว่าร่างกายหนูอะมันผิดปกติ
อา
ตอนนั้นคือเลือดกำเดาไหลแล้วก็มีแผลที่เข่าตรงนี้
อืม คือล้มลงไปแบบทิ้งตัวเลย
น่าจะแบบทิ้งแบบฟุบเลยอะพี่เพราะว่าคือเข่าลงอะ
อืม
ไม่รู้ว่าอีท่าไหนแต่ภาพนั้นมันไม่มีในหัวไม่มีในเมมจำไม่ได้ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้อะไรเลย
อืม
พอเขาเอาหนูมานอนแป๊บหนึ่งก็คืองานจะปิดแล้ว ทุกคนกำลังทยอยกลับเพราะว่าตอนนั้นมันจะตี 3แล้วพี่มันก็คือแบบว่าถึงเวลาปิดแล้วเขาก็ทยอยเดินเดินเดินกระจายกระจายกันกลับ แล้วพี่เจ้าของร้านเขาก็โอเคนะคะคือเขาเห็นเราแบบ
อืม
ล้มอ่ะเขาก็ให้การ์ดมายืนแบบว่ากันไม่ให้ใครเข้ามาอะไรเงี้ยไม่ให้ใครเข้ามาตรงบริเวณที่หนูนอนอยู่ตรงโซฟาตรงนั้นอ่ะ
อืม
เขาก็ให้การ์ดมาดูแลอะไรเงี้ยแต่คือ หนูก็ไม่อยากไปโทษ คนอื่นโทษร้านเพราะว่าตัวหนูเองอ่ะหนูไปรับแก้วจาก คนแปลกหน้าเองด้วยความที่ไม่ระวังของเราด้วยคือเขาไม่สามารถที่จะมาเดินตามเราได้ทุกฝีก้าว
อืม
แล้วหนูก็นั่นแหละหนูก็คืออุทาหรณ์ของตัวเองตรงนี้ก็คือแบบอยากจะเตือนคนอื่นด้วยเพราะว่า หนูไม่เคยเจอเลยหนูไม่ใช่ว่าไม่เคยดื่มหนูก็เคยดื่มเคยไปเที่ยวเคยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าอาการเมาเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้มันไม่ได้เมาเลยพี่คือแบบ คือกินแล้วภาพตัดเลย แบบสลบไปเลย
อืม
คือจำอะไรไม่ได้เลย
อืม
พอเขาให้การ์ดมาล้อมใช่ไหมคะ แฟนหนูก็เลยอุ้มหนูไปที่ห้องพัก พอไปที่ห้องพักปุ๊บก็ตอนนั้นหนูไม่ได้สติอะไรก็เป็นภาพที่หนูลง Facebook ก็คือตอนนั้นน่าจะแฟนอุ้มแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ดูเขาก็เปลี่ยนกางเกงให้หนูเพราะว่าตอนแรกหนูใส่กระโปรงมันสั้นมันโป๊เขาก็ใส่กางเกงให้แล้วก็ถ่ายคลิปไว้อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะแฟนหนูบอกว่าหนูนอนอยู่ใช่ไหมคะคือหนูแค่ไม่ได้โพสรายละเอียดลงไป
อืม
ในโพสต์คือที่หนูบอกว่ามันมีเลือดออก คือมันมีเลือดออกจมูกเลือดออกช่องคลอดใช่ไหมคะแล้วหนูอื้อแตกด้วย
อ๋อ
คือนอนแล้วอื้อแบบนอนหมดสตินะพี่แต่ว่าอื้อแตกอ่ะ
เออ
มันถึงขับออกมา
อืม
แล้วคือหนูไม่รู้สึกตัวไม่รู้อะไรเลยอ่ะแต่ นอนแบบนอนคนนอนอ่ะพี่แล้วมันจะอื้อออกมาได้ไงอ่ะซึ่งมันผิดปกติ
อืม เลือดออกอะไรมั่งจมูกปากออกไหม
ปากไม่ออกค่ะปากไม่ออกมีจมูกแล้วก็มีช่องคลอด
จมูก ช่องคลอด
ใช่แล้วก็มีรูทวารแล้วก็มีเลือดแล้วก็มีอื้อออกมา
อา
ใช่
อาๆ
แล้วพอแฟนหนูเขาเห็นว่าหนูอื้อเขาก็เลยพยายามจะสะกิดหนูให้หนูตื่นให้หนูรู้สึกตัวแล้วก็อุ้มหนูไปที่ห้องน้ำ
อืม
แต่อันเนี้ยคือภาพเนี้ยไม่ได้อยู่ในหัวหนูนะเพราะว่าหนูจำไม่ได้เลยแต่แฟนเล่าให้ฟังว่าพอ เข้าไปในห้องน้ำเขาให้หนูนั่งที่ชักโครกเพื่อที่จะให้หนูแบบทำความสะอาดแล้วเขาก็เลยเดินไปที่เตียงเพื่อที่จะเช็ดคราบสกปรกที่แบบว่ามันสกปรก เขาได้ยินเสียงตึ้งในห้องน้ำก็คือหนูอ่ะไม่รู้ตัวคือหน้าหนูอ่ะฟาดที่เป็นแผลเนี่ยค่ะ
อืม
คือหน้าหนูฟาดกับอ่างในห้องน้ำอ่ะไออ่างล้างหน้าค่ะก็คือหน้าฟาดไปปึ้งแล้วเลือดอ่ะเลือดหยดในตรงพื้นอ่ะเลือดเยอะมากแต่หนูไม่รู้สึกตัวเลย
อืม
อันนี้คือแฟนเล่าให้ฟังภาพนั้นไม่ได้อยู่ในหัวหนูเลย
อืม อา
ก็คือจริงๆหนูฟื้นน่าจะประมาณ3 รอบแต่รอบแรกรอบสองหนูไม่รู้ตัวรู้สึกตัวอีกทีคือรอบที่3คือตื่นขึ้นมาแบบ ปุ๊บตื่นขึ้นมาแล้วแบบอ้าวงานจบแล้วเหรออย่างเงี้ยเอาทุกคนไปไหนหมดคือไม่รู้เรื่องอะไรแล้วคือไม่มันไม่เห็นหน้าตัวเองไม่เห็นแผลยังไม่ได้สังเกตไม่มันไม่เจ็บเลยพี่ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้อะไรเลยหนูก็เลยถามว่าอ้าวทุกคนไปไหนพี่แฟนหนูก็เลยว่าอ้าวไม่รู้เรื่องเลยเหรอตัวเองล้มนะตัวเองสลบไปนะรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าไม่รู้
อืม อืม
นางก็เลยเอาโทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปอะค่ะให้หนูดูแล้วหนูก็
อืม
ช็อตไปเลย
อืมตกใจเลย
คือแบบตกใจเลยแบบว่าเราคิดว่าเราแค่ ลืมตาขึ้นมาแล้วอ้าวทุกคนไปไหนอะไรเงี้ยแต่พอเห็นคลิปเห็นอะไรเงี้ยเห็นสภาพตัวเองแล้วเราไม่ได้เลยไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ค่ะไม่เคยเป็นแบบนี้เลยแล้วก็
อืม
มันถ้าหนูไม่ตื่นขึ้นมา คือหนูอาจจะแบบว่า ตายไปแล้วอ่ะคือแบบมันเหลือแค่นิดเดียวเพราะว่าเลือดมันออกอะไรมาออกหนูไม่เคยเป็นแบบนี้เลยถึงต่อให้เมาถึงต่อให้อะไรก็แล้วแต่ไม่เคยแบบเป็นอาการที่สลบแล้วก็น็อกไป
แฟนเราบอกไหมว่ารีบเข้าไปเจอ
ไม่นะคะไม่เห็นเขาบอกว่าจะมีใครแบบอุ้มเพราะว่าการ์ดอะอยู่หน้าร้าน
อา
การ์ดอยู่หน้าร้านแต่ว่าเขาก็สันนิษฐานว่าถ้าสมมติว่าไม่มีการ์ดคุมอยู่ตรงนั้นน่ะ คือเขาคือมันเป็นพูดง่ายๆคือคนที่เขาแบบว่าสันนิษฐานกันเขาบอกว่ายาตัวที่หนูกินอ่ะมันไม่ใช่ของเมา คือถ้ามันเมามันต้องเมาก่อน
อืม
หนูไม่รู้สึกเมาไม่ได้เมาไม่ได้อะไรเลยพี่มันสลบไปเลย
อืม
คือถ้าเขาให้กินนะที่นี่คือถ้าเขากะจะแกล้งเพราะว่ามันมี MC DJ ที่เขาแบบเป็นรุ่นพี่หนูเขาก็แบบเหมือนมาแลกประสบการณ์เขาบอกว่าพี่ก็เคยเจอพี่ก็เคยโดนแต่ส่วนมากจะเป็นของเมา
อืม
เป็นตัวยาที่มันกินไปแล้วแล้วมันเมาดีดใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ของหนูไม่ใช่ของหนูไม่มีการเมาไม่มีอะไรเลยก็คือสลบไปเลยอะไร
อืม อืม อืมซึ่ง
ใช่
อย่างในบ้านเราที่เราเคยเจอก็ไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เลยพี่ไม่อันเนี้ยหนูว่าน่าจะแรงมากๆจนถึงแบบว่า พี่คนบ้าอะไรนอนแล้วแบบ
มีเพื่อนคนไหนบอกไหมว่ามันคือยาอะไรมีแบบมีเข้ามาแบบคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เราเท่าที่อ่าน
จะคือไม่แตก เท่าที่อ่านก็จะมีตัวหนึ่งที่เขาเรียก อะไร GHT หรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นตัวย่อแต่ว่าที่เขาเรียกภาษาแบบเรียกกันก็คือแบบน้ำปลา
อา
น้ำจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่ามัน ภาษาที่มันเรียกว่าอะไร
อืม
เหมือนมันจะคล้ายๆแบบฤทธิ์ออกฤทธิ์แบบ เขาเรียกว่ายาเสียสาวอ่ะพี่ที่แบบเหมือนแบบ ไม่สามารถจะแบบว่าสู้รบปรบมือได้ก็คือถ้ากินไปแล้วก็คือ เขาทำอะไรก็คือไม่รู้ตัวไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ของหนูอะ feel หนูรู้สึกเหมือนประมาณคล้ายๆตอนที่หนูเคยทำหน้าอกใช่ไหมคะมันคล้ายๆตอนที่ ยาสลบทำหน้าอกเลย คือเราไม่รู้ว่าภาพมันตัดไปตอนไหน มันจะจำได้แค่ภาพสุดท้ายที่เราเห็นไว้ ในหัว แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บ แต่ของหนูอะก็คือจมูกอะไรขาไม่เจ็บเลย
อืม
มาเจ็บอีกทีคือวันพรุ่งนี้
อืม
ใช่ค่ะมารู้สึกเจ็บอีกทีก็คือ
อืม
สาวกสัตว์ห้ามพลาดค่ะ ได้เวลาระเบิดความมันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22-25 ธันวาคมนี้ค่ะ พบกับเพชรไอดอลนะคะคุณผู้ชมขาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไม่ว่าจะเป็นน้องจุ้มเหม่งมีอะไรจากบ้านเจแปนแอนด์เฟรนค่ะ น้องโอลาฟ น้องบ้าจ่าง น้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์นะคะ น้องวอลแวร์เป็ดมีผมค่ะ รวมทั้งโชว์พิเศษจากคุณตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มาร้องเพลงให้กับเราในงานด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะสำหรับงาน Pet in Wonderland 2022 ค่ะ ที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตชั้น 4 วันที่ 22-25 ธันวาคมนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ 11 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ